หลบหนีความวุ่นวายมาสูดอากาศบริสุทธิ์ที่สวนปันสุขโฮมสเตย์บ้านสวนที่ถูกออกแบบมาเพื่อทุกคน โดยเฉพาะผู้สูงอายุครับ ด้วยทางลาดชันที่ปลอดภัย สิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครัน ห้องน้ำที่ประตูใหญ่ ๆ แล้วก็ไม่มีสเต็ปแบบนี้ด้วยครับ นี่ยังไม่นับสวนผลไม้ที่สดชื่น บรรยากาศธรรมชาติที่เขียวชอุ่มฮิวใจสุดๆครับ จะมีความน่าสนใจยังไงอีกบ้าง เชียงใหม่มีเรื่องเล่า จะเล่าให้ฟังครับ เชียงใหม่มีเรื่องเล่าวันนี้นะว่าจะพาทุกคนมารู้จักกับสวนปันสุขโฮมสเตย์ครับ โฮมสเตย์บนพื้นที่กว่า แปด ไร่ที่ทั้งอบอุ่น และก็ใส่ใจทุกรายละเอียดครับ สวนปันสุขตั้งอยู่โซนสันกำแพงนะครับ นี่เดี๋ยวนะวันจะขึ้นแผนที่ให้นะ เดินทางไม่ยากครับ ใช้เวลาขับรถออกนอกเมืองประมาณครึ่งชั่วโมงก็ถึงแล้วครับ ที่นี่ไม่ใช่แค่โฮมสเตย์ทั่วไปนะครับ แต่เป็นบ้านสวนที่เหมาะกับทุกเพศทุกวัยครับ โดยเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุและก็ครอบครัวครับ ความโดดเด่นของโฮมสเตย์คือการออกแบบครับ การออกแบบที่ใส่ใจผู้สูงอายุครับ
มาดูในส่วนของห้องพักกันบ้างครับ คุณผู้ชม เข้ามาถึงก็เจอความประทับใจแล้วว่า ตรงนี้คือ ramp ครับ นึกดูถ้าเกิดว่าสวท่านใดที่ต้องนั่งวีลแชร์นะที่เนี้ยสบายเลยจอดรถเสร็จปุ๊บ มาวีลแชร์ครับขึ้นมาได้เลย ขึ้นมาเสร็จปุ๊บอีกสิ่งหนึ่งที่นิวันชอบมากก็คือตรงนี้ครับ พื้นที่ที่เป็นระเบียงกว้างๆโอ้โห ได้รับอากาศบริสุทธิ์แบบเต็มๆจริงๆครับ ตรงนี้สามารถที่จะมีโต๊ะพื้นที่ส่วนกลางนะครับ ที่สามารถจะใช้งานได้ ฝั่งนู้นเดี๋ยวพาไปดูอีกทีนึง มีไมโครเวฟมีทีวีคาราโอเกะอ่ะแต่ตอนนี้เดี๋ยวพาไปดูห้องพักก่อนครับ ห้องพักนี่มาดูไทยแรกครับ นี่ดูนะดูนะ พื้นห้องเนี่ยก็ไม่ได้เป็นพื้นต่างระดับ ฉะนั้นอย่างที่บอกคือสวท่านใดมีวีลแชร์หรือว่าใครที่มีวีลแชร์เนี่ยไม่ต้องกังวลเลย สามารถจะเข้าได้สบายครับผม เอ๊เข้ามาตรงนี้ปุ๊บ มีพื้นที่นั่งพักนิดนึงน่ารักน่ารัก เสร็จแล้วก็เป็นเตียงครับ เตียงก็ปกติที่เป็นเตียงโรงแรมจะเป็นนุ่มๆไปเลยใช่ไหม อันนี้ก็จะมีน้ำหนักประมาณหนึ่งซึ่งสามารถจะนอนได้สบายอ่ะนะว่านเชื่อว่าคนมีอายุเนี่ยน่าจะชอบแน่นอน เสร็จแล้วก็ห้องน้ำครับ ห้องน้ำก็ต้องบอกว่าดูครับ ประตูกว้างๆเลย ฉะนั้นสามารถที่จะพยุงกันเข้าได้ ไม่ต้องกังวล มีชักโครกอย่างดี มีโซนเปียกโซนแห้งให้อย่างดีและที่สำคัญพื้นครับดูพื้นนะ พื้นตรงนี้ก็สามารถจะเข็นรถเข้าได้สบาย นี่ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งโรงแรมที่อีกหนึ่งที่พักที่เวลคัมคนแก่ดีมาก ไปดูอีกห้องครับ <coughs> นี่อ่ะก็จะบอกว่าคล้ายๆกันเพียงแต่ลักษณะเตียงไม่เหมือนกันครับดูนี่ถ้ามาแยกกันแยกกันนอนก็ต้องแบบนี้เนาะ และอย่างที่นว่านบอกไว้ครับคือเขาจะมีพื้นที่ส่วนกลางให้นะครับผมพื้นที่ส่วนกลางเนี่ยก็มีฟังก์ชันให้เลือกใช้งานครับ ตรงนี้ เออใครเป็นสายร้องเพลงนะครับใครเสียงดีเนี่ยร้องไปเลยครับลึกเข้ามาครับตรงนี้ก็จะเป็นตู้เย็นครับ มาหลายวันสามารถจะซื้อของมาแช่ได้นะทุกคนคิดเหมือนนะว่านไหมตอนที่มันเป็นระเบียงตรงนี้เราซื้ออาหารมาทำเป็นมื้อเย็นนะมีปาร์ตี้ปิ้งย่างหรือปาร์ตี้หมูกระทะนะสบายเลยเขามีตู้เย็นรองรับอย่างนี้อ่า ลึกเข้ามาข้างในครับตรงนี้ก็มีไมโครเวฟแล้วก็มีเคาน์เตอร์เตรียมอาหารนะครับมีจะเก็บกวาดจางล้างตรงนี้ได้สบายๆมาเคลียร์เจ้าของเขาบอกว่ามีเตาปิ้งย่างให้ด้วยนะถ้าเกิดใครอยากกินปิ้งย่างเนี่ยบอกเขาก่อนเดี๋ยวเขาเตรียมเตาไว้ให้ซื้อมาแต่ของสดก็พอครับตรงนู้นเดี๋ยวพาไปดูอีกจุดนะครับที่ในบ้านชอบ นี่ก็เป็นเพลงเขาเรียกอะไรเป็นมุมเล่นนะครับอีกมุมนึง นี่สาวๆชอบเล่นนี้ใช่ไหมเดี๋ยวให้ดูครับนี่ แต่แต่อาจจะต้องเสียบปลั๊กนะตอนนี้นะว่าไม่ได้เสียบ เล่นกันเนาะ เห็นไหมกิจกรรมของคนวัยเก้าสิบ <laughs> หรือถ้าเป็นหนุ่มๆมากันใช่ไหมครับเขาก็จะพลิกนี้ได้เสร็จปุ๊บนี่ก็สามารถจะเล่นพูลตรงนี้ได้อ่าชื่อไหม รายละเอียดตรงห้องพักฝั่งนี้นะครับน่ารักมากๆตรงเนี้ยมีอยู่สี่ห้อง ห้องละแปดร้อยบาทครับแต่นะครับแต่นะถ้าสมมุติว่าเรามากันแค่สองครอบครัวแล้วก็เปิดห้องพักไว้สองห้องเขาก็จะปิดอีกสองห้องไม่ให้รับใครเพื่อให้เราได้ความเป็นส่วนตัวตรงเนี้ยเออน่ารักไหม ที่สำคัญที่สำคัญนะครับถ้าเหมาทั้ง เหมาทั้งสี่ห้องเนี่ย สามพัน บาทเท่านั้นเอง <laughs> โอ้โห ราคาน่ารักมากอ่ะจริงๆยังไม่ได้มีห้องพักแค่ไทยนี้นะครับยังมีอีกสองไทยเล็กๆเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าอีกสองไทยเป็นยังไงครับ
แล้วสวนปันสุขก็ไม่ได้มีแค่แบบบ้านไทยนี้เท่านั้นนะครับ แบบบ้านที่เหมาะกับวัยรุ่น น้องๆหนูๆหรือคนมาเป็นครอบครัวก็มีนะครับอ่ะเดี๋ยวพาไปดูครับ อีกแบบนี้เป็นทรง เอ ครับ น่ารักมากๆครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้อยู่กับบ้านอีกหนึ่งท้ายแล้วนะครับเมื่อกี้แอบถามเจ้าของแล้วเขาบอกว่าบ้านหลังนี้ชื่อทรง เอ นะทุกคน <laughs> ชื่อน่ารักมากแต่ก็น่าจะมาจากรูปร่างที่เป็นรูปตัว เอ ครับผมเอกลักษณ์ของเขาก็คือเรื่องของกระเบื้องดินเผากระเบื้องเมืองครับที่ปูมาเนี่ยเอ้ยแต่พอมันเป็นกระเบื้องเมืองอย่างหนึ่งที่ดีคืออะไรรู้ไหมเข้ามาแล้วเย็นคุณผู้ชม เออประกอบกับอยู่กับริมน้ำเชื่อว่า บรรยากาศดีเลยห้องนี้ ถ้าเข้าใจไม่ผิดห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับได้ทั้งหลังแบบนี้เลยอ่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะเห็นนะว่านตกน้ำฉะนั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีเดี๋ยวนะว่านจะเดินขึ้นข้างบนดีกว่าอ่าไปเจอกันที่ข้างบนนะครับ รู้เลยนะครับตากล้องมันแช่งเราอยู่อยากให้เราล้มใช่ไหมจะได้ซีนไม่มีทาง <laughs> นี่เข้ามาข้างบนครับก็จะอารมณ์แบบห้องใต้หลังคาครับเอ้ยน่ารักมาก ก็จะมีเตียงนะครับนี่ตรงนี้ตรงนี้เป็นเตียงห้าฟุตนะ มีเตียงห้าฟุตแล้วก็มี bean bag ให้อีกหนึ่งอันและไม่ต้องกังวลเรื่องความร้อนนะครับ ตรงนี้มีแอร์ให้ครับ นี่ ในว่านสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าประมาณนี้ แต่รู้สึกว่า เฮ้ยคุณผู้ชมดูข้างนอกขออนุญาตนะครับ หู วิวข้างบนก็โอเคเลยทุกคน ดูดิ เห็นมุมของสวนปันสุขกว้างๆเลยครับ นู่นไง นั่นตรงตรงนั้นเป็นสระบัว แต่ตอนนี้ เป็นหน้าหนาวครับ บัวเขาก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ว่าอยู่ตรงนี้เลย ดูครับดู ยังครับ ยังไม่หมดนะครับ ยังมีห้องพักอีกหนึ่งแบบ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับไป
ชอบส่งเอมากครับ ด้านล่างเขาจะมีนี่ครับ พี่โดมตากล้องหลอกให้นว่านไปนอนกลิ้งตรงนี้ครับ <laughs> กลัวตกเหมือนกันนะครับ แต่ครับปลอดภัยครับ ไม่ต้องกังวลครับ ติดน้ำแบบนี้เลยครับ อีกแบบนึงครับ ตรงนี้เป็นทรงนอร์ดิกนะ
แล้วก็มาถึงแบบสุดท้ายนะครับ แบบบ้านนอร์ดิกครับทุกคน <laughs> จริงๆเราอาจจะถ่าย สลับกันไหม อันนี้ควรจะเป็นแบบแรกนะ <laughs> นี่เลยครับ บ้านสวนปันสุขแล้วดูโซนเนี้ยสิ่งที่น้าว่านชอบอย่างแรกเลยดูทุกคนดู นี่เราจะได้สวนอย่างเงี้ยอยู่หน้าบ้านเลยนะ สวยมาก มีหลังคาคลุมเรียบร้อยด้วย อ่ะ มาดูในบ้านกันดีกว่าครับ นี่ แบบไทป์นี้นะครับ ห้องน้ำจะอยู่ด้านนอกนะครับผม ติดกับห้องน้ำก็จะมีซาวน่าเล็กๆ น่ารักน่ารัก เดี๋ยวไปดูห้องพักดีกว่า นี่ฝั่งนี้ที่คนสงสัยไหมคืออะไร นี่ ตรงนี้เป็นที่เก็บของนะครับผม ที่แขวนเสื้อ แล้วดูสิ มีเตียงห้าฟุตใหญ่ๆเนี่ยสองเตียงตรงนี้เลย และที่สำคัญตรงนี้เป็นกระจกครับ สามารถจะเทควิว สระน้ำตรงนี้ได้ โอ้โห บรรยากาศชิลมาก ฝั่งนู้นก็เช่นกัน สามารถที่จะเทควิวสวนเมื่อกี้ครับ ได้แบบเต็มๆเลย นี่เดี๋ยวมาเปิดให้ดู เห็นไหม นี่เลย ห้องเหมือนจะแคบนะ แต่พอดูแล้วเนี่ยว่าเทควิวได้รอบๆเงี้ย ห้องดูกว้างขึ้นมาทันที ห้องน้ำสามารถจะเข้าได้อีกจุดคือฝั่งนี้ครับผม นี่ สามารถจะเข้าจากตรงนี้ได้อีก เป็นไง ห้องเนี้ยหนึ่งแบงค์เทาครับ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเอง น่ารักมากๆ
แล้วก็เปิดประตูเปิดหน้าต่างเปิดบ้านแล้ว โอ้โห ก็จะได้วิวสวนด้านนอกเต็มๆเลยครับ ไทม์เนี้ยก็จะสามารถนอนได้ถึง สี่ คนนะครับ นอกจากความโดดเด่นเรื่องของการออกแบบที่พักแล้ว อีกหนึ่งสิ่งที่นวันชอบมากๆครับ ก็คือสระบัวและสวนผลไม้ครับ ซึ่งตรงนี้ได้พี่แหม่มครับ เจ้าของสวนปันสุขพานวันไปเดินชมครับ
ชอบมุมนี้มากเลยครับ ถ่ายรูปน่าจะสวย
ใช่ค่ะ ตอนนี้เขากำลังขยายอยู่
อ่า
ค่อยๆไต่ลงมา แต่เวลาออกดอกจะสวยมากเลยนะคะ
เขาชื่อต้นอะไรนะครับตรงนี้
เพราะว่า เหลืองชัชวาล
เหลืองชัชวาล แสดงว่าต้องสีเขียวแน่นอน
สีเหลืองสิคะ
สีเหลือง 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 สีเขียวนี่ใบนะครับทุกคน
<laughs>
ผมจะชอบมุมนี้
เป็นเหมือนม่านเลยค่ะตรงนี้
เนาะ เป็นซุ้มทางเข้าชั้นนี้เลย
ใช่ค่ะ
อ่า ไป เราไปดูโซนบัวกันดีกว่าแต่หน้านี้ยังไม่สวยนะ
ได้ หน้านี้ยังไม่สวยต้องหน้าร้อนค่ะสำหรับสวนบัวค่ะ
ต้องหน้าร้อนครับ อืม
อันนี้จะพันธุ์ใหญ่กว่าทางนี้ค่ะ
อันนี้เขาเรียกบัวอะไรครับฝั่งนี้
ฝั่งนี้ก็จะมีชื่อคือเป็นบัวพันธุ์สายต่างประเทศอะค่ะเพราะว่าต้องเอาก็สั่งต้นมาแล้วก็เอารากลงไปปักอะค่ะต้องใช้แรงงานคนลงไปปักค่ะแต่น้ำไม่ได้ลึกมากค่ะแค่หน้าอกขึ้นมาอย่างนี้ค่ะ
แต่เดิมถ้าเป็นนาก็ดินเหนียวอยู่แล้วเนาะก็สบายอยู่ไม่ต้อง
แต่อันนี้ต้องขุดเพิ่มนะคะ
ขุดเพิ่มเยอะไหมครับ
ก็ขุดอันนี้
หกสิบเซน
ประมาณแปดสิบ
ถูกเริ่มเลยปลา ฝั่งนู้นก็จะเป็นกล้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะอันนี้จะเป็นกล้วยมีชมพู่มะเหมี่ยว
หูไก่ตัวเบ้อเร่อเลย
อันนี้ตัวเมียนะคะ ในสวนเนี้ยมันจะมีตัวเมียอยู่สิบเจ็ดตัว
เป็นไก่แล้วก็ไก่ไข่นี่นะครับ
ไก่ไข่ค่ะไก่ไข่เพราะว่าเลี้ยงเพราะว่าใช่ค่ะแล้วก็พอเราเอ่อทานไม่หมดคนที่มาทำสวนเขาก็แบ่งปันไข่ไปอะไรเงี้ยค่ะนี่คือการแบ่งปันอีกอย่างหนึ่ง
โอ้โหบ้านนี้ก็กินไข่กันฉ่ำเลย แบ่งไป อ่า ปันสุขจริงๆเลย
ใช่ค่ะปันสุขจริงๆแล้วเราก็หาไอ้โต้งหนึ่งตัว ตัวผู้มาไว้ให้เขาให้เขาแบบ
แพร่พันธุ์
ตรงนี้เป็นฮาเลมของไอ้โต้ง
โต้งอาจจะไม่คิดอย่างนั้นนะครับ
<laughs>
โต้งอาจจะรู้สึกว่าเอาโต้งมาทรมานทำไม
ฮาเลมค่ะฮาเลม ค่ะ
หูดูกล้วยนะว่านเห็นอย่างหนึ่งว่ากล้วยที่นี่สวยมาก <laughs> กล้วยริมน้ำด้วยนะโอ้
ใช่ค่ะ
นี่ต้นอะไรครับฝรั่งว่ารู้ว่ารู้นี่ฝรั่ง
ฝรั่งค่ะ ฝรั่งกำลังออกแต่เรายังไม่ได้ห่อเลยค่ะ
อ่าฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้คือต้นอะไรครับนี่
ค่ะ อันนี้คือมะยงชิดค่ะ
มะยงชิดอ่า
อันนี้มะยงชิด
มะยงชิดที่เออหลายบ้านสับสนระหว่างมะปรางกับมะยงชิดนะครับ
ใช่ค่ะใช่
นี่เป็นมะยงชิดของแท้นะครับ
อันนี้มะยงชิดค่ะ
นี่เป็นฝรั่งเนาะ
ใช่
สังเกตว่าจะปลูกไล่ๆกันนี่เนี่ยคุณผู้ชมดูครับกล้วย <laughs> ดกมาก
อันนี้กล้วยพันธุ์พระราชทานค่ะ
อ่า
จริงๆเขาจะเออลูกจะใหญ่กว่านี้นะคะ
ต้องตัด
ค่ะ
อืมเนี่ยต้องซอยต้องซอยแถวที่สองนะถ้าซอยออกเนี่ยใหญ่เลยครับ
แล้วก็ แทบจะไม่ต้องซอยเลยค่ะเดี๋ยวจะให้พี่ว่านไปดูว่าไอ้ที่เก็บไปแล้ว
<laughs> ใหญ่กว่านี้
ใหญ่กว่านี้ค่ะ
โอ้โหสุดยอดเลยครับ
ค่ะอ่าฮะแล้วก็ข้างในเนี่ยไส้จะเป็นสีเหลือง
ครับ
ค่ะอร่อยมากอือฮึ ค่ะ
อ่าเดี๋ยวอินเสิร์ตให้ให้ทุกคนดูเนาะว่านอกจากเราจะเห็นมะยงชิดมีกล้วยมีฝรั่งแล้วเนี่ยก็จะมีแม่ไก่
อันนี้ก็จะเป็น
แม่ไก่ที่ปล่อยอิสระตามธรรมชาติเขาอยู่ตรงนี้ตรงนี้เป็นไก่ไข่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะไก่ไข่เขาก็จะอยู่ตามธรรมชาติของเขา ค่ะแล้วก็
แล้วฝั่งนี้ล่ะครับฝั่งนี้คืออะไรเอ่ย
มะม่วงค่ะแถบนี้คือมะม่วง
แถบนี้คือมะม่วง
ค่ะแล้วก็จะมีมะนาว
มะม่วงแล้วก็มะนาวถัดไปฝั่งนู้นล่ะครับ
ค่ะ ค่ะนั่นคือเออชมพู่มะเหมี่ยว
ชมพู่มะเหมี่ยวสีชมพูอ่า
ค่ะ ค่ะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ออกดอกค่ะเอ้ยยังไม่ออกลูก
ชมพู่มะเหมี่ยวต้องเก็บนะครับถ้าปล่อยเขาตกในกลิ่นนี้รับรอง
ใช่ค่ะ ฮะ
ชาวบ้านชอบแน่นอน
นี่ค่ะคุณโต้ง <laughs>
อ่า
คุณโต้งตัวผู้อยู่ตัวเดียว
โอ้นายช่างโชคดีเหลือเกิน ขอให้นายมีความสุขนะ
อันนี้ปกติต้องตัดหญ้านะคะ
อ่า
พี่เขาก็พอถึงเวลาเขาจะต้องตัด
สมมติสมมติเรามาเข้าพักเนี่ยครับผมอยากมาขอเดินดูอะไรอย่างนี้ได้ไหม
ได้ค่ะ ที่นี่เดินได้หมดค่ะ ในสิบห้าไร่นี่คือเดินได้หมด
Enjoy เลย อ่า
เดินไปดูบ้านคนอื่นก็ได้ เพราะว่าเราไม่มีรั้ว
อ่าอ่าอ่า คุณผู้ชมครับได้แต่ไม่แนะนำเท่าไหร่นะครับมาทางสวนดีกว่า เพราะรู้สึกอย่างหนึ่งว่าจริงๆแล้วเนี่ยมา enjoy กับ location เนี่ยผมรู้สึกว่าบ้านสวนเนี่ยได้มาเดินสวนนี้มาดูแล้วลองนึกดูว่าแต่ละฤดูเนาะถ้าผลไม้เขาเสร็จสุกเนาะ
ใช่ค่ะก็มาให้เราก็ยินดีให้เก็บทานได้เลยนะคะ
น่าจะบันเทิงแน่นอน ฉะนั้นอาจจะต้องไปติดตามเพจอ่ะอันนี้เดี๋ยวนะว่าจะขึ้นเพจให้ตรงนี้นะแล้วเดี๋ยวอะไรสุกอะไรสวยอะไรเนี่ยเอารูปลงนะ
ค่ะ อ่าได้ค่ะได้ได้มาช่วงไหนอ่าฮะอืมทางแถบนู้นก็จะมีเอ่อเสาวรส
จะจะได้รู้ว่าต้องมาช่วงไหน อ๋อที่เป็นเครือนี่คือสับปะรดอ่าไปดูกันดีกว่าครับ
ใช่ค่ะ แล่เตี้ยต่ำเตี้ยเรียดินอยู่อะค่ะ
ขนุน อืมขนุนเขาเป็นอย่างนี้นะครับเขาจะออกต่ำๆ
<chuckles>
อ่า
ค่ะนี่เสาวรสร่วง
เริ่มร่วงแล้ว
เดิมเขาจะมีแบบว่าเป็นแบบโครงให้เขาตอนนี้เขาเยอะแล้วเขา
หนักใช่ไหมครับอ่า
หนักใช่ค่ะ
เสาวรสนี่ ได้กินละท่าทางนี้ได้กินละ
ได้ทานแล้วค่ะอือฮึ
อ่า อ่า
ก็ส่วนใหญ่แล้วผลไม้ที่เนี่ย พอเราเหลือทานก็คือแบ่งปันให้คนอื่น เสร็จแล้วก็เอาเก็บใส่พอสุกเนี่ยอย่างมะม่วงเสาวรสสุกเนี่ย
ครับ
เราจะเก็บและแช่ฟรีซไว้
วันเห็นตู้เย็นเห็นในตู้เย็นอันนั้นเป็นแบบมะม่วงแผ่น
ใช่ค่ะ เสร็จแล้วเนี่ย ใช่ค่ะ แล้วเอามาทำไอเนี่ยค่ะ ใส่เอ่อ โยเกิร์ตใส่นมสดก็เป็นสมูทตี้ไว้สำหรับให้แขกด้วย
อ่า อ่า
นะคะ
มะม่วงแบบนี้ครับผมถ้าถ้าเราเอามะม่วงสุกของเรานะ
ค่ะ
แช่เย็นมากๆแช่ทิ้งไว้เลยแล้วเอามาปั่นครับมันจะกลายเป็นซอเบต์
ใช่ค่ะ อืม
ใส่เกลือนิดนึงนะมันจะกลายเป็นซอเบต์เป็นไอศครีมสดที่อร่อยมาก
ค่ะค่ะ อืม อันนี้ก็จะมีพวกมะยงชิด ค่ะ แล้วก็ตรงนั้นน่าจะเป็นเล้าไก่ค่ะ
โอ้จะเป็นบ้านของพี่โต้งเขานั่นเองครับทุกคน
เพราะว่ากลางคืนเนี่ย พอได้เวลาปุ๊บเนี่ย
เขาก็กลับใช่ไหมครับ
เขาจะกลับเข้าไปอยู่ข้างใน
อ่า
ค่ะแต่กลางวันอย่างเงี้ยเขาก็จะออกมาเดินเล่นอะไรของเขาอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวขออนุญาตให้เอากล้องเนี่ยไปอินเสิร์ตบ้านพี่โต้งเขาดีกว่านี่ไปดูฮาเลมพี่โต้งหน่อยว่าเขาอยู่กันยังไงไปครับ แล้วก็ไม่ต้องตกใจนะครับเห็นน้องไก่วิ่งไปวิ่งมาอยู่นี่เขาเลี้ยงไก่แบบ free range ครับปล่อยให้ไก่ใช้ชีวิตอย่างอิสระครับไก่ตัวนี้เป็นไก่ไข่นะไข่ที่ได้ก็นำมาทำเป็นอาหารเช้าให้กับพวกเราครับก็ต้องบอกว่าตรงนี้นอกจากที่พักจะสะดวกสบายแล้วเนี่ยยังได้เรียนรู้วิถีเกษตรแบบยั่งยืนนะครับน่ารักมากๆครับพาดูสวนแล้วพาดูห้องพักแล้วคุณผู้ชมรู้ไหมครับว่าสวนปันสุขเนี่ยนอกจาก location เขาจะดีแล้วก็มีบรรยากาศของความเป็นบ้านสวนแบบเต็มร้อยขนาดนี้แล้วเนี่ย location เนี้ยยังสามารถจะต่อยอดไปยังสถานที่ท่องเที่ยวสุดฮิตสายมูสายโอ้โหสายคาเฟ่ เพียบครับจะมีอะไรบ้างไปดูกันดีกว่าครับ
สวนปันสุขเองเนี่ยก็ยังอยู่ใน location ที่ไม่ธรรมดาครับ สามารถจะเชื่อมโยงกับจุดท่องเที่ยวได้หลากหลายจริงๆครับ ไม่ว่าจะเป็นม่อนกูเวนครับอ่าใครอยากจะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยแวะไปครับ น้ำพุร้อนสันกำแพงครับนี่บรรเทาอาการปวดเมื่อยของสวที่ชอบเหลือเกินครับ หรือมาเป็นครอบครัววัยรุ่นอยากจะไปแม่กำปอง จากจุดนี้ก็สามารถเดินทางได้อย่างสะดวกครับ ทุกคนครับสารภาพตามตรงครับนี่เป็นหนึ่งรีวิวที่นว่านมีความสุขมากๆครับ ได้พักผ่อนได้เห็นพื้นที่ที่น่ารักจากความตั้งใจของเจ้าของที่เขาอยากจะทำพื้นที่เนี่ยไว้อยู่เองในช่วงบั้นปลายในช่วงหลังเกษียณ แต่พอเพื่อนมาเที่ยวบ่อยๆ เข้าก็ทำที่พักไว้รองรับเพื่อน จนวันนี้สามารถจะรองรับทุกคนที่อยากจะเข้ามาใช้ชีวิตแบบ slow life ในวัยเกษียณ
คุณผู้ชมครับ ก็ต้องบอกตรงๆว่านี่คืออีกหนึ่งรีวิวที่รู้สึกฟินมากๆครับ เรามาถึงที่นี่ตั้งแต่บ่ายอ่อนๆ จนถึงบ่ายแก่ๆแล้วรู้สึกว่าเวลาผ่านไปเร็วมาก ทั้งบรรยากาศในสวน ทั้งห้องพักที่ทั้งแบบมีเอกลักษณ์ และก็ห้องพักฝั่งที่เป็นมิตรกับคนแก่ สวนปันสุขเป็นอีกที่หนึ่งที่อยากจะแนะนำนะครับ โดยเฉพาะคนที่อยากจะพาครอบครัวมาพักผ่อนใช้ชีวิตในสวน ที่นี่คือสวรรค์ของคุณครับ
เป็นอีกหนึ่งที่พักที่นว่านะอยากจะแนะนำจากใจจริงๆครับ สวนปันสุขเป็นพื้นที่ที่ผสมผสานความเป็นธรรมชาติ ความอบอุ่นและความตั้งใจทำการเกษตรแบบยั่งยืนในช่วงบั้นปลายชีวิต ใครอยากสัมผัสกับทุกสิ่งที่นว่าเล่ามาแวะไปนะครับ สวนปันสุขโฮมสเตย์ครับ
คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับ